สวัสดีค่ะ ทำรายการอะไรคะ
อ๋อฝากเงินครับ โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ทำรายการอะไรคะ
ชำระค่าบัตรเครดิตค่ะ
นี่ค่ะ ขอเชิญที่บูธ Happy Corner ได้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลองใช้ Krungsri Mobile Application ไหมคะ ใช้ง่ายจ่ายบิลไม่ต้องรอคิวเลยนะคะ จะทำธุรกรรมที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้เลยค่ะ
ลองดูก็ได้ค่ะ
ค่ะ แค่เข้าไปใน App Store นะคะ แล้วก็ search คำว่า krungsri ค่ะ ดาวน์โหลดฟรี สมัครใช้บริการก็ฟรีนะคะ
เรียบร้อยแล้ว อืม ใช้ง่ายสะดวกรวดเร็วดีเนาะ
ขอบัตร Happy Moment ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เฮ้ย น่ารักอ่ะ อยากได้บ้างอ่ะ
แค่โหลด Krungsri Mobile App ก็ได้แล้วค่ะ
แม่คะหนูอยากได้ไอติมค่ะ